สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขานั้นครับได้เห็นบทความจากสื่อของประเทศเวียดนามในหัวข้อที่ว่า ประเทศไทยทำให้นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ใช้จ่ายเงินกว่า 20 ล้านดองในการท่องเที่ยวได้อย่างไร โดยเนื้อหาของบทความสรุปและแปลเป็นไทยได้ดังนี้ครับ ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ซึ่งใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านดอง หรือประมาณ 25,000 ถึง 27,000 บาท ต่อการเดินทางหนึ่งครั้ง ซึ่งสูงกว่าราคาทัวร์ถึง 3 เท่า ทำให้ประเทศไทยเป็นอันดับที่ 2 ของภูมิภาคในด้านการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว ทางด้านรองหัวหน้าตัวแทนฝ่ายการตลาดภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใต้ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า เวียดนามถือเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนไทยมากที่สุด โดยในช่วง 8 เดือนแรกของปีนี้ มีนักท่องเที่ยวจากประเทศเวียดนามเดินทางมาเที่ยวแล้วกว่า 720,000 คน การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามนั้น มุ่งเน้นไปที่การบริการที่ไม่ใช่ทัวร์ เช่นการช้อปปิ้ง การรับประทานอาหารในร้านหรูหรือร้านต่างๆ และการชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งมูลค่าในส่วนนี้สูงกว่าราคาทัวร์ที่มีราคาประมาณ 7 ล้านดองถึง 3 เท่า โดยประเทศไทยได้นำเสนอ 5 สิ่งที่ห้ามพลาดในประเทศไทย เพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่า และเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้แก่ 1. อาหารไทยที่ต้องลิ้มลอง โดยเน้นถึงความเป็นมาของอาหารในแต่ละภูมิภาค 2. การเรียนรู้และสัมผัสศิลปะการต่อสู้มวยไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลก 3. การช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นต่างๆ รวมถึงงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย 4. การค้นพบหรือค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆในประเทศไทย 5. เทศกาลและประเพณีที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของคนในท้องถิ่น นับตั้งแต่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 พฤติกรรมการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามได้เปลี่ยนแปลงไป โดยเน้นการเยี่ยมชมสถานที่ทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารในระดับไฮเอนด์มากขึ้น สัดส่วนการใช้จ่ายเพื่อเยี่ยมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนั้น เพิ่มขึ้นถึง 4% และการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงรวมถึงอาหารนั้น เพิ่มขึ้นมากกว่า 20% โดยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวไทยในนครโฮจิมินห์ได้กล่าวถึงแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวใหม่ของประเทศไทยเช่น ทัวร์ชิมอาหารมิชลินบนรถบัส ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ที่มองหาประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากนี้นางสาวเหงียนเฟืองฮา นักท่องเที่ยวจากฮานอย ได้เล่าประสบการณ์ในการทดลองชิมอาหารไทยบนรถบัส พร้อมกับได้ชมทัศนียภาพในกรุงเทพมหานคร โดยเธอได้บอกว่าค่าใช้จ่ายประมาณ 20% ถึง 30% ของงบประมาณของเธอทั้งหมดนั้น หมดไปกับประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ประเทศไทย ในอนาคต ประเทศไทยนั้นตั้งเป้าในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากเวียดนามกว่า 1 ล้านคน รวมถึงการส่งเสริมเส้นทางการบินระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว พร้อมทั้งการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวเมืองรองของประเทศไทย และจากบทความนี้ครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายเลยทีเดียว คลิปนี้เราเลยได้แปลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยดำเนินการด้านการท่องเที่ยวอย่างมีระเบียบและมีความเป็นมืออาชีพ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันของเวียดนามค่อนข้างน่าเศร้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสุขอนามัยสิ่งแวดล้อม การฉ้อโกงนักท่องเที่ยว รวมถึงปัญหาอื่นๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ไร้สาระที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข คนเวียดนามเองยังรู้สึกเบื่อหน่าย นี่ไม่ต้องพูดถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ประเทศเวียดนามนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ เพื่อให้การท่องเที่ยวของเวียดนามก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ครับว่า สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาด แต่ดูเหมือนว่ายังทำได้ยากมาก แม้แต่ในเรื่องพื้นฐานอย่างนี้ยังไม่สำเร็จ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่การท่องเที่ยว เช่นหมู่บ้านชาวประมงนั้น มีขยะเกลื่อนกลาดทั้งบริเวณชายหาดและในน้ำทะเลจำนวนมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้ตอบกลับเช่นกันว่า ฉันเดินไปที่สี่แยกใกล้บ้านฉัน รู้สึกเหมือนอยู่ในหลุมฝังกลบขยะ ไม่ต้องพูดถึงตลาดเลยว่าจะเป็นยังไง เมื่อเราผ่านไปตามถนนที่มีสนามหญ้าสองข้างทาง สิ่งที่ฉันเห็นกลับเป็นถ้วยพลาสติก ถุงพลาสติกและซองบุหรี่ มันสกปรกเกินไปสำหรับเมืองที่ควรจะทันสมัย แม้ว่าประเทศไทยเองก็จะมีบางจุดที่สกปรกเช่นกัน แต่หลายๆแห่งก็สะอาดและน่าชื่นชมมาก แล้วทำไมฉันจะต้องเลือกเดินทางในประเทศเวียดนามเพื่อดูขยะ ในเมื่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยสะอาดและสวยงามมากกว่า ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า เพราะในประเทศไทยมีหลายสิ่งที่ควรค่าแก่การใช้จ่าย ในขณะที่เวียดนามมีสินค้าและบริการที่น้อยกว่า และไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันก็กลัวที่จะถูกหลอก คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่ถูกกว่าการเที่ยวในประเทศเวียดนามทำให้คนนิยมเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ครับว่า ไปเที่ยวที่ประเทศไทยนั้นมีราคาถูกจริงๆ ฤดูร้อนที่แล้วฉันไปเที่ยวไทยกับเพื่อน2คน ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับรวมกันแล้ว 6 ล้านดองเท่านั้น แต่ถ้าหากเราไปเที่ยวที่ฟูโกกค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับตกคนละประมาณ 5-6 ล้านดอง ไม่ต้องพูดถึงอาหารไทยที่อร่อยและราคาถูก การเดินทางด้วย BTS และ MRT นั้นก็สะดวกและประหยัดมาก เมื่อดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไทยมีมากกว่าเวียดนามหลายเท่า ก็พอจะเข้าใจได้เลยว่า ประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาตอบกลับเช่นกันว่า วิวธรรมชาติอาจจะพอๆกันระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม แต่ค่าอาหารในประเทศไทยถูกกว่าเวียดนามมาก เมื่อเทียบราคาที่สนามบินกับสตรีทฟู้ดในเมืองต่างๆของประเทศไทย ราคาต่างกันไม่มากเพียง 5-10 บาทเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนไทยสามารถจัดการด้านอาหารได้ดีกว่าเวียดนามอย่างชัดเจน ในประเทศเวียดนาม คุณแทบจะหาน้ำเปล่าราคาขวดละ 10 บาท หรือประมาณ 7,500 ดองเหมือนที่ประเทศไทยไม่ได้เลย อีกประเด็นหนึ่งที่ควรสังเกตคือ รายได้เฉลี่ยของคนไทยนั้น สูงกว่าคนเวียดนาม 2-3 เท่า แต่ยังคงสามารถควบคุมราคาอาหารและสินค้าให้ถูกกว่าได้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ คนเวียดนามต่างรู้ดีถึงความสำคัญของการรักษาความสะอาด แต่ทำไมเรายังเห็นขยะในทุกๆที่ที่เราไป มันน่าเศร้ามากจริงๆ นักท่องเที่ยวที่มาเวียดนามทุกครั้ง มักจะรู้สึกเขินอายเมื่อถ่ายรูปแล้วกลัวที่จะมีขยะติดเข้าไปในเฟรม ซึ่งก็มีชาวเวียดนามมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ครับว่า ถูกต้องทุกคนเข้าใจและพูดถึงการรักษาความสะอาดด้วยใจ แต่พวกเขามักจะปฏิบัติเฉพาะในพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่เท่านั้น แต่ไม่ใช่ในพื้นที่สาธารณะ นี่จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรายังเห็นขยะในที่ต่างๆของเวียดนาม คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ในเวียดนามมี 2 สถานที่ที่มีราคาสินค้าแพงเกินจริงคือ 1 สนามบิน และ 2 สถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งมักจะมีการคิดราคาแพงเกินความเหมาะสม ในขณะที่ประเทศไทย มีการจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพมากกว่า ทัวร์หลายแห่งในไทยยังมีราคาถูกกว่าการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามอีกด้วย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า การจัดการสนามบินในประเทศไทยนั้นมีความเป็นมืออาชีพมาก นักท่องเที่ยวสามารถซื้อของได้หลากหลาย แถมยังมีบริการคืนเงินภาษี และสินค้าที่ขายก็มีคุณภาพที่ดี ในขณะที่สนามบินโหน่ยบายและเตินเซินเยิดในเวียดนาม ดูน่าเบื่อและขาดความหลากหลายในด้านสินค้าและบริการ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า แต่ละประเทศก็มีจุดแข็งและเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง สิ่งสำคัญคือเรียนรู้จากกันและกันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบเท่านั้น ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่า การเดินทางในประเทศไทยถูกมองว่าปลอดภัยกว่าการเดินทางในเวียดนาม เนื่องจากประเทศไทยมีระบบการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น รวมถึงการจัดการด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดมากกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมีการจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบและมีความเป็นมืออาชีพ ฉันหวังว่าเวียดนามจะได้เรียนรู้จากแนวทางเหล่านี้และนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อให้การท่องเที่ยวของเวียดนามพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านการบริการและการจัดการ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า สถานการณ์การจราจรที่วุ่นวาย การโกงราคา การฉ้อโกง การทิ้งขยะ และการสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนั้น ได้รับการลงโทษที่เบาเกินไปในประเทศเวียดนามทำให้สิ่งนี้ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในประเทศเวียดนาม และมันไม่เพียงพอที่จะลดพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเหล่านี้ได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่า หลายคนอาจจะบอกว่าภูมิทัศน์ทางธรรมชาติของเวียดนามสวยกว่าประเทศไทย แต่ฉันกลับคิดตรงข้าม การเดินทางไปยังพื้นที่ภูเขาที่เย็นสบายในประเทศไทยอย่างจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย มีการวางแผนและการจัดการเป็นอย่างดีทำให้ไม่วุ่นวายเหมือนดาลัดหรือซาปา นอกจากนี้เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวทางทะเลและเกาะต่างๆ เวียดนามยังเทียบไม่ได้กับประเทศไทยเลย ประเทศไทยมีเกาะที่มีน้ำทะเลสีฟ้าใสเช่นเกาะหลีเป๊ะ เกาะพีพี กระบี่และภูเก็ต ซึ่งมีเกาะที่สวยงามมากมายจนเวียดนามไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า ฉันให้ความชื่นชมประเทศไทยมาโดยตลอด เพราะพวกเขารู้วิธีการใช้อาหารท้องถิ่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งตลาดกลางคืน ถนนคนเดิน และศูนย์อาหารที่มีราคาปานกลางและคุณภาพที่คงที่ นักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินกับอาหารไทยได้ทุกที่ โดยไม่ต้องสงสัยในคุณภาพหรือราคา ในทางกลับกัน เมื่อมองย้อนกลับมาที่ประเทศเวียดนาม เรากลับเจอคำถามมากมายเช่น อาหารเมนูนี้ทำไมคุณไม่ถามชาวบ้านก่อนว่ามันเป็นอย่างไร ที่นี่ไม่มีใครกินเมนูนี้เลย หลายคนมีคำถามว่า คนไทยสามารถขายอาหารนานาชาติเช่นต๊อกบกกีข้าวปั้นสาหร่าย ซูชิและพิซซ่าได้เหมือนที่เวียดนามไหม คำตอบคือแน่นอนว่าได้ แต่ความแตกต่างนั้นประเทศไทยยังคงสามารถนำเสนออาหารท้องถิ่นยอดนิยมอย่างต้มเล้ง ต้มยำกุ้ง ผัดไทย และชาไทยได้ทุกที่ ขณะที่ในเวียดนาม การหาอาหารพื้นบ้านเช่นเฝอเนื้อ ขนมปังบั๋นหมี่หรือโจ๊กซี่โครง กลับไม่ได้แพร่หลายและสะดวกเหมือนในประเทศไทย นี่คือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างการนำเสนออาหารของทั้งสองประเทศ ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า การเดินทางไปต่างประเทศเช่นประเทศไทย บางครั้งค่าใช้จ่ายอาจถูกกว่าการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางในประเทศเสียอีก นั่นเพราะการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ราคาตั๋วเครื่องบินและบริการการท่องเที่ยวที่คุ้มค่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมุ่งมั่นในการเพิ่มความน่าดึงดูดให้กับการท่องเที่ยวอยู่เสมอ ส่วนเวียดนามยังคงเผชิญกับปัญหาเช่นการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว การฉ้อโกง และการเพิ่มราคาตั๋วโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพและบริการ แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ประเทศเวียดนามยังตามหลังประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยวอยู่มาก แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะตามทันประเทศไทย เราจะต้องมีการประสานงานกับอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างราบรื่น ไม่ใช่เพียงแค่พึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเดียว การพัฒนาร่วมกันกับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นการคมนาคม โครงสร้างพื้นฐาน สุขอนามัย และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและยั่งยืนมากขึ้น ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ที่เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงไว้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ ปุ่มติดตาม ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ